สวัสดีค่ะ สวัสดีปี 65 นะคะ คุณกำลังกังวลกับเลนส์แว่นตาขุ่นมัวของคุณใช่ไหมคะ หมดความกังวลอีกต่อไปเลยค่ะ การมานำเสนอเลยค่ะ เครื่องล้างแว่นอุลตราโซนิกขนาดพกพาให้กับคุณเลยค่ะ ล้างแว่นก็ได้ ล้างคอนแทคก็ได้นะคะ แถมยังมีซากุไรตัวน้อยให้กับคุณด้วย เอาไว้ทำอะไรเหรอคะ เอาไว้ไขก้านขาของเราเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ไขก้านขาด้านซ้ายกับด้านขวาเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นซากุไรสะดวกง่ายพกพาก็ง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างแว่นด้วยเครื่องอุลตราโซนิกกันนะคะ เพียงแค่คุณใส่น้ำลงไปในเครื่อง เติมน้ำยาสไลด์ลงไปในตัวเครื่องนะคะ แล้วก็นำแว่นตัวโปรดของเราใส่ลงไปแค่นี้ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะคะ เพียงแค่นี้แว่นของคุณก็จะสะอาดใสปิ๊งด้วยเครื่องอุลตราโซนิกขนาดพกพา เป็นยังไงกันบ้างคะ เพียงแค่นี้เลนส์แว่นตาของคุณก็จะหมดความขุ่นมัวแล้วกลับมาใสปิ๊งได้เหมือนเดิมเลยค่ะ กันนำเสนอเลยนะคะ เครื่องล้างแว่นอุลตราโซนิกขนาดพกพาค่ะ